พ่อหัวหนาว ดีใจ ยืนงงพอหนาวกับเขา หมอ
แต่ว่าก็แล้วมันได้ตาดำๆในก่อนน่ะ
เพิ่นถามลาพอลำพอลองได้บ่ ตองไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เพลงล้างสวยล้างชา บอกขึ้นว่าพ่อสิแม่ตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเขียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อนี้ FC นำเขา หอบเอาความฝัน มาจอดอยู่หลัง ห้าง เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจ มองยืนงงพ่อหัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำก็ลองได้บ่ ตองไปพอได้อยู่พอแต่ว่าพอเพลงล้างถ้วยล้างชาม บอกขึ้นว่าพ่อ สิแม่ตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเขียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อนี้ FC นำเขา กราบลงตังลูกป่า ให้ใจเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หัน
ไก่
มอบเลยจ้า
จะเล่นเกมบ่เอ็มร้อย
เช็คหนึ่งสองสาม
เอาในระหว่างที่รอครับ มื้อนี้อุ๋งอิ๋งเอาของมาฝากพี่น้องเด้อ
แมนค่ะ
ครับผม
มีเสื้อค่ะเป็นเสื้อแบรนด์ค่ะ
เสื้อ
เสื้อแบรนด์รัตนาพรแบรนด์ค่ะ
น่าน แบรนด์รัตนพรหรือว่ารัตนพรแบรนด์อยู่ฝั่งนี้ครับผมฝั่งขวามือ
ฟังสายมือ
ขวามือ
ขวามือของพ่อแต่ว่าฟังสายมือของหนู
ทั้งเดียวกันนั่นแหละขวามือของพี่น้องไหมลูก ขวามือของพี่น้องเด้อครับอยู่หน้าลำโพง ราคาจับต้องได้สบายๆหลายสีหลายไซส์ครับพี่น้องสนใจกลับมาเลือกได้ครับ
ยังก่อน
เอามาฝากพี่ฝากน้องราคาจับต้องได้ครับ
อยากได้เสื้องามๆทางนี้แล้วค่ะเด้อมีพี่เตยผู้ละรอขายอยู่หันล่ะค่ะ ละอายเอ๋ยน้องนี้ฮักเล่นเล่นบ่เป็นได้ อายเยาอ่านคารมมาหยอกได้ และยานตะวันปากหมอ นั้นมาลอ ให้มน ตา หลายใจบ่นอ ปากหวานแม่นบ่ถ้อยคำอ้อยใจ เห็นหน้าว่าหาเอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอาย และญาติบ่ใจบ่ใจ เว้าหลายเกี่ยวพาลง สาวไทยบ้านยางนา ย่านว่าสิขาดลาดลง อย่า ทิตย์แลงลงเที่ยวพาคือมาโยกไกล สาวบ้านนอกนา ภาษาซื่อๆดอกอาย และย่านมาตัวหัวใจให้หลงคิดนำลองลอง คือตัวน้องที่ลงคำว่าได้ยานเป็นตางคือตัวน้องที่ลงคำว่าได้ยานเป็นตางคือหาทางเสียกัดเหียนให้ลงลองลงใจจังเป็นอายว่าง่ายเอาเหลือหาทางเพื่อหาให้พักใหม่โจจะไว้สู้กายเด้อพี่โจจะไว้สู้กายเด้อพี่อาการแบบนี้จักสิเอิญว่าจังได อยากเอิ้นอายว่าหลายใจได้บ่น้ออายเกี่ยวใจผู้ใดแน่ ตามจริงสาวหลายคนแต่ไกลหล่นสะสายอายแหว ผมแชทอ่อนอ่อนแอ นั่นแม่มายามทักหา เอิ้นว่าคนหลายใจใช่ไหมใช่ไหมเพราะใครก็หวานกล้า เคยได้เห็นจังจังอยู่หลายครั้งจึงหานกล้า หลบลอยใจผู้ใดมาเที่ยวพาปากหวานตา ใจ แบบใดนอใจของอายแบบใดนอใจของอายหลายทั้งเกี่ยวทั้งแหล่หักตัวหรือว่าหักแท้ใจแน่จังมันจริงลงสุนทิ้งละใจไม่มันไอตัวจริงกันละทางทั้งที่ใช่ อยากเอินว่าคนหลายใจ แค่นี้อาย ละเด้อ โอเคป่ะค่ะพ่อมอด
จ้าข้างบนโอเคข้างล่างก็โอเค
ขอบคุณค่ะ
พี่ยองพี่ยองมาเลย
สวัสดีค่ะ
โอเค
ครับผมประมาณกี่คันได้กี่คัน
ไปไหนนี่ ไปไสนี่
เอออย่างน้อยๆให้มันมีรถตู้กับรถปิกอัพมาสักสองสามคันด้วยนะก็ตีเสร็จไปเหมือนเลยนะ
ไปรำถวาย